ล่าสุดกระทรวงการคลังแจ้งชัดรายเก่ารายใหม่คนจนคนแก่คนพิการ สิ่งที่ต้องทำก่อนลงทะเบียนแอปทางรัฐ รับคนละ 10,000 บาททำได้ดังนี้ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 แล้วก็เช่นเคย ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้อัปเดตสำหรับเรื่องการแจกเงินคนละ 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งล่าสุดทางกระทรวงการคลังก็แจ้งสำหรับการแก้ไขก่อนลงทะเบียนนะคะ โดยไม่ถูกตัดสิทธิ์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้ว ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับ การแจกเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วพ่อแม่พี่น้องคนไทยก็ตื่นเต้นที่จะได้ลงทะเบียนกันแล้วในไตรมาสที่ 3 ซึ่งล่าสุดนี้นะคะ ทางกระทรวงการคลังก็มีการแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกท่านสามารถแก้ไขได้นะคะสำหรับใครที่กำลังประสบปัญหาเรื่องการ ใช้สิทธินะคะตามทะเบียนบ้านนะคะ ซึ่งก็สามารถแก้ไขได้ด้วยวิธีง่ายๆ โดยไม่ถูกตัดสิทธิ์นั่นก็คือการย้ายทะเบียนบ้านนั่นเองนะคะ การย้ายทะเบียนบ้านให้เป็นที่อยู่ปัจจุบันเพื่อใช้สิทธิคนละ 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ซึ่งก็สามารถทำได้ก่อนลงทะเบียน ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีข่าวสารอัปเดตความคืบหน้าโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท จากกรณีที่พ่อแม่พี่น้องคนไทยบางรายเกิดมีความกังวลนะคะ หากต้องการย้ายทะเบียนบ้าน หรืออยากเปลี่ยนที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน สามารถทำได้หรือไม่ และมีโอกาสที่จะถูกตัดสิทธิ์หรือไม่นะคะ ล่าสุดนะคะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาชี้แจงว่าประชาชนที่ต้องการย้ายที่อยู่ในทะเบียนบ้านสามารถทำได้ก่อนที่จะถึงวันลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทสำหรับการเข้าร่วมโครงการรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ ก็คือคนเก่าและคนใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนจนคนแก่คนพิการนะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่มคนเก่าคนใหม่นะคะ สามารถทำได้ดังนี้นะคะ กลุ่มคนเก่าก็คือกลุ่มคนที่ยืนยันตัวตนแล้วเคยได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลมีฐานข้อมูลจากทางรัฐบาลแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเริ่มต้น ยืนยันตนซ้ำนะคะ ให้กดรับสิทธิเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ โดยสามารถ โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐเข้ามานะคะ เพื่อกดรับสิทธินะคะ รับเงิน 10,000 บาท โดยทางรัฐบาลจะดึงฐานข้อมูลของรัฐเดิมมาใช้ในระบบใหม่ ส่วนคนใหม่นะคะ รายใหม่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการรัฐมาก่อนนะคะ ก็ต้องลงทะเบียนเงินดิจิทัล 10,000 บาท และยืนยันตนถึงจะได้รับสิทธิ์เงิน 10,000 บาทนั่นเองนะคะ ส่วนการยืนยันตนผู้มีสิทธิ์ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการและยืนยันตน โดยจะมีการตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆ ทั้งบัญชีเงินฝากอายุรวมถึงรายได้ด้วย เมื่อผ่านการตรวจสอบแล้วให้กดยืนยันสิทธิเพื่อเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตสำหรับหลักเกณฑ์ก็ยังเป็นหลักเกณฑ์เดิมนะคะ ก็คือต้องมีอายุ 16 ปีบริบูรณ์ภายในวันที่ 30 กันยายน 2567 เงินฝากไม่เกิน 500,000 บาท นับเฉพาะเงินฝากสกุลบาทรวมกันทุกบัญชีทั้งธนาคารพาณิชย์และธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ และก็ไม่นับรวมสลากออมทรัพย์ สลากออมสินเป็นต้นนะคะ นับยอดบัญชีเงินฝากตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมานะคะ ก็ไม่สามารถโยกย้ายเงินได้แล้วนะคะ ใครที่มีเงินฝากเกิน 500,000 นะคะ ก็ไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทนะคะ เพราะไม่สามารถทำทันแล้ว ไม่ว่าจะการถอนเงินสดออกมาหรือโยกย้ายเงินออกมานั่นเองทำไม่ทันแล้วนะคะ ส่วนเกณฑ์รายได้วัดจากฐานข้อมูลเงินได้ของกรมสรรพากรณปี 2566 สิ้นสุดไปแล้วเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2566 กำหนดว่าจะต้องไม่เกิน 840,000 บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับการ ใช้จ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ ระหว่างประชาชนกับร้านค้าใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ 878 อำเภอ การชำระเงินต้องเป็นแบบพบหน้านะคะ face to face นะคะกำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กที่รวมถึงร้านค้าสะดวกซื้อขนาดเล็ก ร้านค้ากับร้านค้านะคะ ก็คือร้านค้าที่จะรับการใช้จ่ายจากประชาชนต้องเป็นร้านค้าขนาดเล็ก รวมถึงร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กโดยไม่รวมห้างสรรพสินค้า ห้างค้าปลีก ค้าส่งขนาดใหญ่ระดับประเทศและระดับท้องถิ่น ส่วนร้านค้าที่สามารถรับการใช้จ่ายจากร้านค้าไม่มีการกำหนดเงื่อนไขในเชิงพื้นที่และขนาดร้านค้านะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะใครที่เป็นคนเก่าและคนใหม่นะคะ ก็ เตรียมนะคะทำตามขั้นตอนที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ได้รับฟังก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ คนแก่คนพิการรวมไปถึงผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะคะที่ ไม่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็สอบถามกันมาเยอะเลยทีเดียวพอก็ใกล้ที่จะได้รับเงินกันแล้วนะคะ สอบถามเข้ามาว่าไม่มีโทรศัพท์มือถือจะต้องไปซื้อ หรือจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้ใช้เงิน 10,000 นะคะ ไม่ต้องรีบซื้อนะคะ เพราะ ในส่วนของกลุ่มนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็ มีทางนะคะที่จะให้ใช้สิทธิด้วยบัตรประชาชนของท่านนั่นเองนะคะ ก็สามารถนำเงิน 10,000 บาทนี้นะคะ ไปซื้อโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ถ้ามันจำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ก็สามารถนำไปซื้อได้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อก่อนที่ จะรับเงิน 10,000 บาทนะคะ เพื่อที่จะรับเงิน 10,000 บาทนะคะ เพราะสามารถ ใช้ผ่านบัตรประชาชนได้นะคะ ซึ่งบางท่านก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ คุณพ่อคุณแม่บางท่านนะคะ อาจจะเป็นคนแก่ที่อายุมากๆแล้วนะคะ รวมไปถึงคนพิการหรือผู้ป่วยติดเตียงนั่นเอง ขอติดตามรับฟังข่าวสารกันเพิ่มเติมนะคะ ก็เร็วๆนี้นะคะจะมีการให้ลงทะเบียนแล้วนะคะ ทางกระทรวงการคลังเตรียมเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.สำหรับโครงการแจกเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตแล้วนะคะ เตรียมติดตามข่าวสารกันได้ เดี๋ยวทางช่องนะคะจะมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังตามลำดับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ